ใช้ความสร้างสรรค์เพื่อสรรสร้างสังคมที่ดี กับโครงการดีกันนะ โดยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ในขณะที่ชายคนหนึ่งกำลังขัดรถคันใหม่ของเขาอยู่นั้น ลูกชายของเขาก็ได้เอาก้อนหินมาขีดเส้นที่ข้างรถคันใหม่นั้น ด้วยความโกรธ เขาจับมือลูกชายของเขามาตีอย่างแรงไปหลายที โดยที่ไม่ได้ตระหนักว่าสิ่งที่เขาใช้ตีนั้นคือประแจขันน็อต ที่โรงพยาบาล ลูกชายของเขาต้องสูญเสียนิ้วมือทั้งหมดไป เพราะกระดูกได้แตกละเอียดไปทุกนิ้ว เมื่อเด็กชายเจอพ่อ เขาถามพ่อด้วยสายตาอันเจ็บปวด พ่อครับ นิ้วของผมจะงอกมาเหมือนเดิมเมื่อไหร่ครับ ชายคนนั้นรู้สึกเจ็บปวดมากและพูดไม่ออก เขากลับไปเตะรถคันนั้นของเขาหลายครั้ง เขาได้ทำลายรถของเขาด้วยน้ำมือของเขาเอง เมื่อเขาพิงข้างรถคันนั้นแล้วหันไปมองที่รอยขีดข่วน ลูกชายของเขาเขียนว่า วันรุ่งขึ้น ชายคนนั้นก็ตัดสินใจฆ่าตัวตาย ความโกรธและความรักไม่มีขีดจำกัด จงเลือกสิ่งหลังเพื่อการอยู่อย่างงดงามและอบอวลด้วยความรัก สิ่งของทั้งหลายมีไว้เพื่อให้ใช้ คนมีไว้เพื่อให้รัก แต่ปัญหาของโลกในปัจจุบันคือ คนมีไว้เพื่อถูกใช้งาน แต่สิ่งของกลับเป็นที่รัก จากนี้ไปขอให้พวกเราตั้งใจจดจำไว้ว่า สิ่งของทั้งหลายมีไว้เพื่อถูกใช้งาน และคนมีไว้เพื่อเป็นที่รัก จงเฝ้าดูความคิดของคุณ เพราะมันจะกลายเป็นคำพูด จงเฝ้าระวังคำพูด เพราะมันจะกลายเป็นการกระทำ จงเฝ้าดูการกระทำ เพราะมันจะเป็นนิสัย จงเฝ้าระวังนิสัย เพราะมันจะเป็นบุคลิก จงเฝ้าดูบุคลิก เพราะมันจะเป็นชีวิตของคุณ มือของมนุษย์สามารถสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้มากมาย แต่ทำไมบางคนกลับใช้มือสองข้างของเขานั้นทำลายชีวิตของคนอื่นได้ ในขณะที่คนอื่นใช้มือสองข้างของเขานั้นทำให้สังคมของเราน่าอยู่ขึ้น ถ้าหากชายคนนี้รู้จักว่าคนมีไว้เพื่อให้รัก สิ่งของมีไว้เพื่อให้ใช้งาน และที่สำคัญก็คือรู้เท่าทันความรู้สึกของตนเอง ก็คงไม่มีใครต้องมาพบกับเคราะห์ที่ไม่สมควรได้รับอย่างลูกชายของเขาอีก เพราะฉะนั้นมาสร้างสิ่งที่ดีๆเพื่อทั้งตัวเราเองและคนรอบข้างกันเถอะ ลองคิดดูสิว่าถ้าหากทุกคนหันมาสร้างสิ่งที่ดีให้กันและกัน ด้วยมือทั้งสองข้างของแต่ละคน โลกนี้มันจะน่าอยู่มากขนาดไหน